กันจะดีกว่า
ครับอ่ะเรื่องดีๆสร้างสรรค์ครับสำหรับนักร้องที่ไม่มีโอกาสได้ร้องเพลงมานานพอได้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตโอ้มันก็ตื่นเต้นนะคุณนะ
ค่ะ
พอมันดีพักไปเป็นปีๆเนี่ยทั้งนั้นที่เป็นอาชีพของเขาเช่นเดียวกันครับกับกันนภัทรนั่นเองฮะโอ้โหเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ก่อนยุคโควิดขึ้นคอนเสิร์ตเป็นว่าเล่นครับแต่พอโควิด สิบเก้า มาเจ้าตัวเองเนี่ยไม่ได้ร้องเพลงขึ้นคอนเสิร์ตมาอย่างยาวนานครับแต่ว่าล่าสุดครับพอภาครัฐเนี่ยนะมีการผ่อนปรนนะครับก็เลยกลับมาจัดคอนเสิร์ตได้พอประเทศเปิดแล้วกันก็มีคอนเสิร์ตเหมือนกันครับชื่อว่าคอนสดคอนเสิร์ตเพราะร่างกายกระหายดนตรีสดโอ้โห
ชอบอ่ะร่างกายกระหายดนตรีสดอ่ะอันนี้เรื่องจริง
เออ
คือเป็นการ comeback เวทีคอนเสิร์ตครั้งนี้ของหนุ่มกันเนี่ยนะก็เลยขนเลยค่ะเพลงฮิตทั้งหมดระยะทำใจอย่างนี้
อ่า
ข้างๆหัวใจอย่างนี้เคียงกันอย่างนี้หรือจะเป็นเพลงดังค่ะชื่อเพลงพิงจากกระเช้าสีดาก็มาร้องให้ฟังกันเต็มๆให้หายคิดถึงเรียกว่าสมการรอคอยอ่ะคุณผู้ชม่
ใช
และถึงแม้เขาจะจัดงานนะแต่เขาก็จัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละเพื่ออยากให้ทุกคนได้มาฟังเพลงสดแบบจริงๆเอางี้เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศวันนั้นแล้วก็ฟังความรู้สึกของกันกันดีกว่าค่ะ
เธอจะจำใจได้หรือเปล่า หากว่ามันยืดยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไร อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบ รักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจและลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เธอ รักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอเสียใจ
เป็นครั้งแรกแบบคอนเสิร์ตจัดเต็มครับผมดีใจนะครับก็ดีใจได้เจอแฟนๆทุกคนแล้วก็ไม่ได้เห็นป้ายไฟแบบนี้มานานมากแล้วคิดถึงบรรยากาศที่ทุกคนมาร้องเพลงด้วยกันมา enjoy ด้วยกันบางเพลงที่เป็นเพลงของเราอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ร้องแบบดังกระหึ่มมากๆอันนี้คือแบบรู้สึกว่าเขาคิดถึงเราจริงๆโอ้โหก็ตั้งแต่โควิดนะครับน่าจะประมาณ ห้าหก เดือนได้มั้งพอเห็นแฟนๆแล้วก็แบบสนุกอะครับมีความสุขครับวันนี้
นี่
สุดยอดอ่ะคุณ
มีความสุขครับแหมแต่ก็ไม่พลาดนะครับหนุ่มกันนภัทรเองก็โชว์เพลงใหม่ของตัวเองด้วย
เออ ค่ะ
ไม่ได้อยากลืมครับเป็นครั้งแรกด้วยนะครับหลายๆคนฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้มันเหมือนเป็นความรักของหนุ่มกันหรือเปล่า
มีความเอ๊ะไหม
เออมีความเอ๊ะว่าอันเนี้ยเพลงเนี้ยเนื้อหาเนี่ยมันแต่งให้กับมารีเบอร์เนอร์หรือเปล่า
เออเพราะว่าชื่อเพลงคืออะไรไม่ได้อยากลืมเอ๊ะ
เออเอ๊ะไม่คุณนี่ก็เอ๊ะจังเลยเนี่ย
ไม่คือเอางี้น้องเองเนี่ยนะคะกันเองเนี่ยเขาก็ยอมรับแบบแมนๆคุณผู้ชมว่าเพลงนี้ก็คือแต่งมาจากประสบการณ์ความรักของตัวเองจริง
ฮะ โอ
ประสบการณ์จริงๆแต่ว่าตอนนี้คือ
้
move on ได้แล้วนะ
ฮะ
งั้นเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปฟังเพลงนี้กันหน่อยแล้วก็ให้เจ้าตัวเนี่ยเคลียร์กันหน่อยเรื่องที่ทุกคนแบบเอ๊ะเอ๊ะเรื่องหัวใจยังไงคะกัน
ยังไม่พร้อมจริง ไม่คิดที่จะเริ่มใหม่ ยังคิดถึงจริงๆอ้อมแขนที่เธอให้ไว้ ติดรอยยิ้มน้ำรักที่เคยมีอยากเห็นเหลือเพียงแค่ในใจ ยังมีเธอได้ได้อยากลืม
คือตอนที่ทำเพลงเสร็จปุ๊บก็รู้เลยว่าแบบคนต้องคิดถึงแน่นอนอ่ะต้องคิดว่าแบบแต่งให้เขาแน่ๆอะไรเงี้ยครับก็จริงๆก็ก็ไม่ผิดที่จะคิดครับคือเราเราเราก็ไม่ได้ห้ามทุกคนว่าจะคิดแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเป็นเป็นเพลงที่มาจากประสบการณ์ความรักครั้งก่อนๆที่ผ่านมาเนาะเรื่อง move on คือนานแล้วครับแต่ว่าเพลงนี้เป็นเป็นความรู้สึกที่เราเคยผ่านมาไม่ใช่ความรู้สึกณตอนนี้ดีครับปกติดีครับมีคนคุยครับมีคนคุยแต่ก็คือยังไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นคือคุยเป็นเพื่อนมากกว่าไม่อยากให้แบบเป็นเรื่องใหญ่แล้วครับโตแล้วครับเราก็อยากแบบมีพื้นที่ที่เป็นเรื่องส่วนตัวที่เราที่เราอยากมีคนคุยอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่อยากให้ต้องมาเป็นเป็นเรื่องเป็นราวนี่
นี่ไงนะฮะก็
ไอ้ย่ามันไม่เป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้อะสิกัน
ฮะ เออเพราะคุณดังอ่ะใครๆก็ต้องอยากรู้และที่สำคัญเลยคุณทำพิธีกรน่ะคู่กับนักข่าวบันเทิงด้วย
อ๋อ เอออันดับหนึ่งเลยเนาะ
นะเวลามีอะไรปุ๊บเขาก็จะสืบมาบอกคุณผู้ชมอย่างแน่นอนผมไม่ได้บอกนะครับว่าใครแต่ทุกวันนี้เขาก็สืบอยู่ไอ้ประเด็นที่ว่าเอ้ยรักครั้งใหม่ของหนุ่มกันกับเออคนเก่าไอ้ถิสานี่คือยังไง
ค่ะ ไม่ไม่ พูดเถอะเขาจะได้เป็นการช่วยเขาโปรโมทรายการด้วย
อ๋อโอเค
เนาะเนาะพูดเถอะ
<laughs> แหมเราก็เอาขนาดนี้เลยนะเพื่อน
เอออ่ะสปอตปังๆวันเสาร์แปดโมงอย่างเงี้ยเออคุณพูดได้เลย
เออเออแล้วเรื่องถิสายังไง
ทิสาหรอเขาไม่รู้
เออ
<laughs> คือ
ถามให้หน่อยนะ
ไม่คือรู้แค่ว่าเขามีคนคุยจริงๆเพราะนี่ก็ถามเหมือนกัน
เอาแต่นี่ เห็นเขาลงโปรโมทเพลงให้การเพลงนี้ไม่ได้อยากลืมเนี่ย
เขาลงใน ไอ จี Story ใช่ไหมเอ่
ใช นะฮะโอ้ส่วนใครอยากฟัง
อเอาก็ช่วยโปรโมทไงคุณนี่ก็ช่วยเขาเหมือนกัน
เออ ช่วยอาจจะคุณไม่มีประเด็นกับเขาไง
เออไม่ก็หมายถึงว่าอ่ะเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องก็ช่วยกันได้ไง
เออ ใช่แต่ว่าคุณผู้ชมก็อย่าลืมไปติดตามเพลงของเขาด้วยแล้วกันนะครับไม่ได้อยากลืมนะฮะไปดูได้ใน YouTube นะครับของ Love Is นั่นเองครับ
กันพี่ช่วยได้เท่าที่ช่วยแล้วนะ
อะไรผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
อ่ะคุณผู้ชม